สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ออกนาปรังแล้วมื้อนี้ ถ่ายเองนี่ล่ะ <laughs> บ่ทันได้ใส่ไฟหน้า ไปซื้อเพิ่นมาแหม ว่าจะมาลากตัวนี้เด้ มาลากล้อโตนะ ไปซื้อเพิ่นมา ก็ลากได้ลอยๆ ตัน ไปได้บ่หมู ลากได้ลอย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 เลย เจ้าแฮงข่อย ถ่ายเองสิล่ะครับ เดี๋ยวผ่อนจักหน่อย พากันเอาขึ้นครับ มื้อนี้สิไปยำนาปรัง <laughs> ไปยำนาปรังครับ ไปได้เนาะ ออกได้ปีหนึ่งแล้ว นี่จะไปนาปรังครับ ถ่ายคลิปก่อน ไปเฒ่าอยู่เฮือนถ่ายคลิป เราก็ไปนาก่อนแล้ว ผมก็เลยจอดรถถ่ายก่อน จอดตั้งแต่มิถุนาเนาะ นาปี ก็แล้วนาปี ก็เหลือนาปรัง นาปรังก็บ่หลายดอกครับ ประมาณ 5 ไร่ ก็สิตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ พุ้นเด้อ ภูเขียว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว ยุ่งใหญ่ เต็มเลยรถไฟ เก็บภาพไปก่อนครับ เอาไปฝากท่านผู้ชมใน YouTube ช่องมือใหม่เห่อรถไถ อุปกรณ์เฮามีหยังแหน่ ก็มี ที่จริงมันต้องมีออกเหล็กหม่องนี้จักหน่อยกันมันนี่มา แต่ได้เฮ็ดบ่เรียบร้อยปานใดครับ เฮาบ่ได้สั่งเพิ่นเพิ่มอะนะ ก็เลยเอามัด เอาไม้ เอาหยังงัดเอาซะ เอา ล้อโต 15 แรง มันสิลุยนาปรัง ท่านผู้ชมก็สิได้เบิ่งเทปต่อไปเนาะ เทป 2 นี่ล่ะ หลังจากเราลุยนาปีมาแล้ว ลุยนาปรัง เป็นบ้ารถไถเอาอีหลีรอรถไถก็ได้ เอามักรถไถบัดเฒ่าไหมพ่อใหญ่ ขี่ไปนำขับไปนำก็ยากอีกนะ ย่านมันสะดุดย่านบ่เบิ่งล้อเพราะว่าล้อมันกว้าง แต่มันตกล่องนะครับ ถนนในทงก็ประมาณนั้น เอาสะอื่นขึ้นมานะ อย่ามันดับอีกคันข่วงอีก นี่ผ้า ออโต้ ZT ลุยนาปรังครับขอบคุณทุกท่านครับติดตามตอนต่อไปครับ